สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านจ้ะ สวัสดีเช้าวันตรุษจีน วันนี้เรามาเปลี่ยนฟันให้เจ้าไข่ลานกันนะคะ ทุกคนค่ะ สุดหล่อของทีมงานเรืองแสงของเราจ้ะ เปลี่ยนฟันปีศาจรับตรุษจีนไปเลย ยังน่าจ๊ะเออ เออ ติดไตไปแล้ว เออไว้
อย่างแรกเลย
วิเจรลง
อืม
เจรแปลว่าสนิมนะคะ ติดไตละกลัวกลัวมาเยอะ อันนี้เออหนุ่มเออเขาจะมาเป็นฟันปีศาจอืมโอ้อึ้งเอาอ่ะเวียหึ่งหึ่งแต่เจ๊กเป้งโหสะเทือน สะเทือนดีค่ะอ่ะตอนนี้เงียบเลย
ก็ยังไงมาเรียกกันระบบเนี่ยเอ๊ะก็โคตรลาจ้าก็ต้องระบบได้โน
เด็กก็อาจสลักนู่นไปก็มันเป็นบักไว้นั่นไง
โอ้ยนี่นะ
เอออะไรบางเองคุยจะโกยมัน
ហើយនឹងទៅដល់អាចចកទៀតបាត់
ละเออ
ตัวแฟนว่าจังได
ว่าหนังสือ โยจอกมุจอก ก็เข้าไป จอจอจอ
ไปเอาสลักในปะ
ทำไม
พี่ออสเดินไปหลังรถมันมีสลักในอยู่เวียนุกก็ทาง
ไม่อันนั้นมันคงฮิตาชิดิ
นี่เนี่ยนู่น
อ้อยจม
นู่นทำไปแล้ว
ลือนู้น
เด็กเยอะตัว
ฮะ
ไม่เยอะ
อ๋อนี่
ตีโอสลักแคทโอ้ปรับนี่คือโรยนี่ นี่นะ สลักแคทมุ้ย
สลักแคท
แกนู้
เต้นี่ตัวช่วยกรอยรถทะเลสาบอะก็เท่าแกครับเถอะใจนะ
เกิดบางเทียมุกเวียนนะ ก็เทียมมุกวะ เบ้
ตัวมือมืออีกรอยสั้นบอกเคยเคยก็เสริมโกบ่เคยดาตุยมุ
โยกปีเลย บีบี
เอาแหวนสลักหรือเอาสลัก
ยังไง ติ๊กมาไทยไปเลยมือโบ้หน่อยเดี๋ยวกินรถคันจะซื้อดอรุย มาเที่ยวนะ
ใครจะแกเห็นไหม <laughs> กี่แบนอะไรใบตอนกี่ใครจะแก
นู่น ตรงที่หมดเดิน
វាស្លាក់អាអានោះថ្មីណាវាដាក់យ៉ាអាស៊ីសុំនោះណាអាវ៉ែននោះណា เรียบร้อย
เอาไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เป็น มิก้า เด็ก
เอาทิ้งไว้นั่นละ
น้ำมันเบรกไหลเยอะเดียว
บอกมันจะเอาห้องขึ้นเหรอ
เฮ้ย
บอกกับแกบอกว่าบอกกูอ่ะ
โอเคแล้ว
บอกแล้ว
เออ
ขนาดแต่ส่งผมยังโทรถามให้เลย
เฮ้ย สั่งเด้ปะติ
เนี่ยครับมีสองชักเกิ้ลไหมครับสองขาวอ่ะ
เอามาเร็วๆซ่อมเท้าอ่ะ
อ้าวไป ออกเหตุงาน ออกหาเงิน มาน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 เด้ออีหล่ะไข่ลาดเด้อมือนี่ ไปเปลี่ยนฟันรับตรุษจีนเรียบร้อยแล้วออกสู่ภารกิจวันนี้วิ่งดินเที่ยวอยู่ สิบห้าเที่ยวแล้วก็ปากบ่อประมาณสองร้อยนะคะสองร้อยเที่ยว ก็ จะเป็น ผลงานการแสดงของเจ้าไข่ลานฟันปีศาจของเราเอ้ย เอาฮึบฮึบ ไป ฟรี เย้ อ่าเรียบร้อย ขึ้นแท่นแล้ว ไปออกทำการแสดงทุกคนคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าไข่หลานและหัวหน้าจรวยด้วยนะคะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ โชคดีมีชัยทั้งวัน นะและมีความสุขในวันตรุษจีนนี้นะคะ ขอให้ทุกคน คิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนา ความทุกข์อย่าได้มากล้ำมากราย เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งนะคะ รักและคิดถึงค่ะ สวัสดีค่ะ